คู่จนกว่าจะสิ้นสุดการ qualify นะครับจากเวลาหนึ่งนาทีคันที่ไม่เข้ามาคือสละสิทธิ์การแข่งขันนะครับ
แต่ถ้าสละโสดบอกหนูได้นะ
โอ้ต่อไปเตรียมตัวนะในการ qualify นะคู่ต่อไป
ซ้ายค่ะบางแคโบเรซิ่งค่ะตูบางมดค่ะทางด้านขวาค่ะช่างโหนกค่ะ
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะฮะถ้าไม่ครบคู่เดินเวลาหนึ่งนาทีถือว่าจบทุกคันที่ไม่เข้ามาคือสละสิทธิ์หมดนะฮะ
ท่านเจ้าของรถก็ไก่จอจานสี่เจ็ดหกแปด ท่านเจ้าของรถก็ไก่จอจานสี่เจ็ดหกแปดรบกวนขยับรถค่ะ
ทางขวาครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ท่านเจ้าของรถทะเบียนนอเนนวอแหวนแปดสี่เก้าสี่ขยับรถค่ะย้ำค่ะนอเนนวอแหวนแปดสี่เก้าสี่ขยับรถ และท่านเจ้าของรถทะเบียนชกชททหารสามสี่แปดแปดรบกวนขยับรถค่ะชกช
อ้าวทีมงานเกียร์เซอร์วิสทางด้านซ้ายครับสำเร็จไหม
ซ้ายค่ะเปียกเซอร์วิสนครปฐมค่ะเก๋กำแพงแสนทางด้านขวาค่ะอู่ช่างกู๊ดสระบุรีค่ะ
สำเร็จแล้ว นักแข่งต้องจำไว้เลยนะฮะว่า burn เกินเส้นได้เพียงครั้งเดียวนะครับไม่งั้นอาจจะถูกจับแพ้ไปแพ้ฟาวล์นะครับ รุ่นต่อไปนะโปรห้าสิบเตรียมตัวไว้เลยนะครับ โปรห้าสิบนะรุ่นต่อไปนะ